ช้าสุด5 นาทีแล้วกัน น็อตอย่าให้แข่งอย่าหาให้ใครแซงได้พอ
เมตร 1,000 เมตรชุดที่3ว่าง
อย่าให้ใครแซงนะ แข็งแรงหน่อยแข็งแรงหน่อยก้าวยาวๆหน่อย หวดใช้พ่อหนุ่มดาราเกาหลีเอาหน่อยเอาหน่อย
55 วิผ่าน
ซิ่วเริ่มอืดนะเครื่องเริ่มอืดตั้งแต่กลับบ้านไปนะซิ่ว
นาทีผ่าน ก้าวยาวนะโมก้าวยาว
แกว่งมือมากกว่านี้หนุ่มแกว่งมือช่วย
135 140
หวดใช้เข้าคู่ไปเลย คุมจังหวะไว้ บอส03อย่ากักอย่ากักอย่ากัก
2 นาทีผ่าน ก้าวยาวก้าวยาว2 รอบ2 นาที ถือว่าใช้ได้นะครับยังอยู่ในเวลา225
หายใจยาวๆเดต้าหายใจยาวๆ
245
เฮ้ยบอลตามไปแล้วน็อต
255
อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบไปไป
315 320
ยาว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 ใจเย็นเย็นยาวยาว เฮ้ยน็อตให้เขาแซงได้ไงน็อตอะไรเนี่ย ยาวก้าวยาวก้าวยาว
340 349
บอลอัดบอลอัด บอลอัดเลย
354 355 357
ไอ้บอลอัดไอ้บอล
4 นาที
ไอ้บอลเอาเร็วบอล
ได้เวลาแค่3 คน
ไอ้บอลเอาเร็วบอล ไอ้บอลมาเร็วบอล ไอ้บอลอย่าหยุดบอลบอลไอ้บอลไอ้บอล อีกนิดนึงบอลอีกนิดนึง ไอ้บอล
418 421 424 425 426
โอ้ยซิ่วไม่มีแรงเลยซิ่ว หวดวิ่งจังหวะนี้แหละหวดวิ่งจังหวะนี้
436 437
FDF มีเวลา F
447